ดีร้อยรอบพันรอบก็ไม่เป็นไรครับแต่ละวันนี่ครับผมรอบสองครับรอบสามรอบสี่ก็แล้วแต่ผมสิว่าเนาะ นี่ครับผมปลาโอ้เพิ่นจับปลาครับผู้เฒ่าจับปลาครับผมถ้าจะเบิดเป็นผู้เฒ่าได้บ่ได้เป็นศูนย์นะครับต้องเพิ่นเพิ่นคล้ายๆว่าทำนองผู้เบานะ <laughs> เฮ้ยน้ำตาจะไหลครับผมนี่ครับผม โอ้เนาะมันม่วนครับผม งานนี้มาเพิ่นออกก็กระสือแล้วครับเนาะ ไอ้ชาติมันบอกผมมาเป็นตากล้องนะ นี่ครับมาเป็นกุ๊กด้วย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศการจับนะครับเนาะผมไม่ได้ลงน้ำเพิ่นดอกมื้อนี้ นี่ครับผม
สิมาฮือขาบักวันเด่นนั่น แสดงมันสิมาฮือขาเสียใจด้วยเรื่องเรียนน่ะ
โหนี่บ่ นั่นนะพดตัวนึงนะพดอยู่ข้างๆครับนี่ นี่ครับโอ้กลืนเลยครับกลืนเลย นี่ครับนั่นนั่นนั่นครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพแกนะครับเนาะ นี่ครับผม นะครับนั่นนั่นนะ โอเคนะครับเราอัดเป็นคลิปวิดีโอสำหรับก้อนครับไปจะออกไหมอีกรอบนึง